วิธีการรักษาสายตาในปัจจุบันเนี่ยค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ Trans epithelial PRK ค่ะ เป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบนที่เรียกว่า epithelium ที่มีความหนา ห้าสิบห้า ไมครอน ด้วยเลเซอร์ จากนั้นก็เจียระไนรักษาสายตาต่อเลยด้วยเลเซอร์นะคะ วิธีนี้จะมีแผลกว้าง จะมีความเจ็บ และก็ใช้เวลาในการที่จะหายนานกว่าวิธีอื่นๆค่ะ วิธีที่สองนะคะคือ SBK SBK เป็นการทำเลสิกค่ะ โดยการใช้ใบมีดเปิดชั้นกระจกตาขึ้นมา จากนั้นก็เจียระไนด้วย eximer laser เครื่องมือที่เป็นใบมีดอันนี้มีชื่อว่า SBK นั่นเองนะคะ วิธีที่สามคือ Femto Second Laser ค่ะ เป็นเลสิกเหมือนกัน แต่ว่าเปิดชั้นกระจกตาด้านบนด้วยเลเซอร์ เมื่อใช้เลเซอร์เปิดฝาแล้วก็จะเปิดชั้นกระจกตาขึ้น แล้วก็เจียระไนด้วย eximer laser แล้วปิดฝากลับนะคะ ส่วนวิธีที่สี่คือ RelexSMILE เป็นการใช้เลเซอร์ที่ชื่อว่า Femto Second Laser สร้างก้อนก้อนหนึ่งเรียกว่า lenticule แล้วเปิดแผลเล็กๆ มีขนาด สอง มิลลิเมตร คีบ lenticule ออกมาจากกระจกตาค่ะ รักษาสายตาสั้นและก็เอียงนะคะ วิธีที่หนึ่งกับสี่จะไม่มีการเปิดฝากระจกตา ส่วนวิธีที่สองกับสามจะมีการเปิดฝากระจกตาค่ะ วิธีที่สองจะเปิดฝากระจกตาด้วยใบมีด ส่วนวิธีที่สามเปิดฝากระจกตาด้วยเลเซอร์นะคะ และนี่ก็คือ สี่ วิธีการรักษาสายตาบนผิวกระจกตาในปัจจุบันค่ะ